สวัสดีครับ Fox Life Special นะครับวันนี้นะฮะโหเรียกว่าโอ้โหสื่อมวลชนนี่อย่างแน่นเลยนะฮะมางานเปิดตัวครับกับ The New CLE ห้าสิบสาม โฟร์ แมติก Plus นะครับเรียกว่าวันนี้นี่โอ้โห <laughs> สื่อมวลชนนี้อุ่นหนาฝาคั่งมากๆ นอกจากจะเปิดตัวนะครับ New ตัว New CLE ห้าสิบสาม แล้วเนี่ยก็ยังเปิดตัวตัว CLE สามร้อย ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูเลยครับว่าตัวรถเนี่ยสวยขนาดไหนนะครับ ตามเลยครับ ดูครับนี่แหละครับคือโฉมหน้านะครับ The New CLE ห้าสิบสาม โฟร์ แมติก Plus นะฮะโหบอกได้เลยว่า สวยมากนะคันจริงสวยมากๆนะครับ ด้วยโป่งขนาดใหญ่สแตนนะครับ ที่แบนเตี้ยนะฮะแล้วก็ รายละเอียดในทุก detail นี้ดู aggressive มากๆนะฮะแล้วเรียกว่าครั้งนี้เป็นครั้งนะครับ ประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญนะครับ ที่เรียกว่านะครับจะไม่มีตัว C Coupe อีกต่อไปนะฮะ ประมาณว่าในตระกูล E-Class เนี่ยก็ต้อง มาแทนที่นะครับในเวอร์ชัน Coupe เนี่ยมาแทนที่ตัว C-Class Coupe ไปเลยนะครับในเวอร์ชัน CLE นะครับรุ่นนี้ที่เอามานะครับประกอบในประเทศไทยแล้วก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนี้นะฮะเริ่มจากขอคันนี้ก่อนเลยก็คือ CLE ห้าสิบสาม โฟร์ แมติก Plus นะครับด้านหน้ามีความดุดันสวยงามมากๆนะครับ grille ในการออกแบบเนี่ยเป็นส่วนผสมนะครับระหว่างตัว ซี แอล เอส ห้าสิบสาม ที่เราคุ้นเคย แล้วก็ไฟหน้าของ ซี แอล เอ นะ Front Apron ครับโอ้โหเรียกว่าได้รับนะครับ AMG Body Styling มาเต็มที่คันนี้มาพร้อมกับแพ็กเกจที่เรียกว่า AMG Night Package นะครับรมดำในทุกส่วน คุณจะสังเกตเห็นนะครับว่าตรงฝากระโปรงเนี่ยฮะก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าช่องนะครับระบายอากาศนะครับ Air Vent นะครับดูความดุดันเนี่ยเรียกว่าเหนือกว่าเดิมมากเลยนะฮะเพื่อระบายอากาศนะครับห้องเครื่องให้ เร็วขึ้นแล้วก็รวมไปถึงได้ Aerodynamic ด้วย มาพร้อมกับไฟหน้าครับเรียกว่า Digital Light เลยฮะตัวท็อปนะครับ ไล่ต่อนะฮะก็จะเป็นนะครับล้อแม็กนะฮะที่เป็นลาย Wide Spoke ขอบ ยี่สิบ นิ้วนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ Wide Spoke ขอบ ยี่สิบ นิ้ว เป็นแบบ Multi Spoke Wide Spoke นะครับเท่มากๆ แล้วก็มีนะครับตรงขอบๆเนี่ยทำเป็นเหมือน Aero Disc ด้วยโคตรหล่อ มาพร้อมกับนะครับยางมิชลิน Pilot Sport ห้าอ่า Pilot Sport ห้า เอส นะฮะโอ้โหเรียกว่ายางเทพอีกต่างหากคาลิเปอร์เบรกครับเป็นแบบ High Performance AMG ชัดๆเลยนะเป็นแบบสี่ pot ใหญ่นะครับแล้วก็มีจานนะครับ เจาะรูระบายความร้อนด้วยฮะ คันนี้มาพร้อมกับนะครับช่วงล่างที่เรียกว่า AMG Ride Control จัดเต็มนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัว โฟร์ แมติก Plus ในตัว CLE ห้าสิบสาม เนี่ยเรียกว่าเป็นนะครับ ได้รับการปรับปรุงครั้งสำคัญนะฮะที่สามารถนะครับกระจายแรงขับนะครับไปที่ล้อคู่หลังได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้อก็ล้อคู่หน้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับดังนั้นเนี่ยพอมันกระจายแรงขับไปล้อหลังได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแน่นอนครับรถคันนี้จะต้อง drift ได้เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ drift ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันมาพร้อมกับแพ็กเกจนะครับที่อัดแน่นนะครับเรียกว่าเป็น เอ เอ็ม จี แพ็กเกจที่สามารถนะครับมีฟีเจอร์ต่างๆที่ทำให้คนขับเนี่ยสนุกสนานกับรถมากขึ้นเช่นมี Race Start นะครับออก อี เอส นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีฟีเจอร์เรียกว่า Drift Mode ด้วยโอ้โหอันนี้เดี๋ยวไปที่บุรีรัมย์เนี่ยเร็วๆนี้เดี๋ยวผมจัดให้นะครับโอเคเดี๋ยวขอเดินไล่ไปดูเรื่อยๆนะครับตอนนี้คนเยอะนะฮะไล่ไปดูต่อฮะ ลองดูโครง silhouette นะตัวรถนี่เรียกได้ว่าสวยงามมากๆนะครับตั้งแต่เสา A ไล่ไปจนถึงเสา C นี่โค้งสอดรับกันเป็นชิ้นเดียวกันเลยโคตรหล่อตัวรถนี่ดูมีขนาดที่ค่อนข้างผมว่ายาวเหมือนกันนะ wheelbase นี่ก็ประมาณ สองจุดเจ็ด เมตรนะครับไม่เล็กนะครับเป็นแบบคูเป้แบบ เอ่อ two plus two นะฮะนั่งได้สี่คนสบายๆนะครับโหหล่อมาก ดูบั้นท้ายฮะโคตรหล่อ นะรูปทรงนี้ก็จะเป็น design language ใหม่ของทางเบนซ์นะฮะที่ว่าไฟเดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะเป็นไฟที่เขาเรียกว่ามันต่อเนื่องกันเป็น light strip หล่อๆนะฮะโคตรเท่ บั้นท้ายนะฮะจะอุดมไปด้วยครับโป่งหลังที่มีขนาดใหญ่ครับโป่งหน้าหลังเนี่ยใหญ่มากและใหญ่กว่าเขาเรียกว่าในรุ่นปกตินะครับในตัว CLE สามร้อยเนี่ยหน้าถึงแบบห้าสิบ ห้าสิบแปดมิลนะฮะแล้วก็หลังอีกประมาณเจ็ดสิบสามมิลนะ ใหญ่มากครับ โอ้โหดูนะด้านหลังนี้บึกบึนมากๆเลยฮะ แล้วก็มี ducktail spoiler นะครับสีดำโคตรหล่อแล้วก็เรียชายนะครับตรงชายล่างก็จะเป็นเอ่อ rear diffuser สีดำแล้วก็มีท่อเสียแบบ cross tailpipe นะครับรมดำทุกอย่างเป็นรมดำเพราะอย่างที่เมื่อกี้พูดไปนะครับเป็นตัว เอ เอ็ม จี ไนน์ Package นั่นเอง ไล่ต่อนะครับวนไปเลยวนไปเลยโอ้โหหล่อมาก body styling นี้หล่อจริงๆภายในครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแบบแวบๆเร็วๆนะครับเพราะคนเยอะเหลือเกินนะฮะภายใน สวยงามมากครับในรูปทรงแบบรถคูเป้โอ้โหคุณดูคอนโซลเนี่ยฮะก็จะยกย่อมาคล้ายๆของตัว C-Class นะฮะ โคตรเท่นะครับหน้าจอครับจอกลาง สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วจอคนขับครับ สิบสองจุดสาม นิ้วนะฮะพวงมาลัยนะครับ เป็นทรงแมงปอแล้วก็ซ้ายกับขวานะครับเก้านาฬิกาสามนาฬิกาเป็น Alcantara เดินด้ายเย็บแดงโอ้โหเพิ่มความหล่อเหลามากๆแล้วก็ตัวเบาะครับเป็นรูปทรงแบบ sport seat สวยงามมากครับแล้วก็มีการตัดเย็บแบบพวกหนังนะครับมีลายเหมือนแบบอ่า Alcantara ด้วยแล้วก็เดินด้ายแดงสวยมากโคตรเท่มาพร้อมกับเครื่องเสียงครับ Burmester นะครับที่รองรับระบบ Dolby Atmos ประมาณนี้ครับง่ายๆปิด อ่ะมาดูมุมมองด้านข้างนิดหนึ่งว่าสวยขนาดไหนนะครับ โอ้อย่างสวยอ่ะประมาณนี้ครับเดี๋ยวพาไปดูคันต่อไปครับ
ราคาครับที่นี่ประกาศราคาก็ประกาศราคาไม่ให้เหมือนปกติครับ
ครับผม
มีคนมีเหยื่อเดินผ่านกล้องพอดีเราทำล็อกไว้เลยนะครับ
มาดูคันนี้ดีกว่า เดี๋ยวเย็นนี้นี่บรรดาลูกค้าก็สามารถมาชมคันจริงได้แล้วนะครับ
ต้องบวกเพิ่มอีกแสนบาท
นี่ครับ คันนี้เลยครับ ต่อด้วยคันนี้ก็คือ CLE Coupe นะครับได้รหัสนะครับ CLE สามร้อย นะครับ เรียกว่าเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ในตัว CLE สามร้อย เนี่ยที่ได้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับ เป็นครั้งแรกเลย เพราะโดยปกติในเวอร์ชันนะครับเอ่อ CLE ที่เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรเนี่ยก็มักจะนะครับเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะฮะในรหัสนะครับ ขออีกทีนะฮะวันนี้มาเขาเรียกว่าค่อนข้างข้อมูลนี้คือฉุกละหุกมากเลยครับ CLE สามร้อย โฟร์ แมติก Coupe AMG Dynamic นะฮะแหมเอาเรามาดูครับเครื่องยนต์นะครับแพลตฟอร์มจะเป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเทอร์โบที่มี Mild Hybrid System สี่สิบแปด โวลต์นะครับ แรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ส่งกำลังด้วยเกียร์ ไนน์ จี นะครับใช้ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ล้อเนี่ย distribute แรงขับนะครับ ไปหน้า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หลัง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อัตราเร่งนะครับ เห็นอย่างนี้ศูนย์ถึงร้อยนะครับ หกจุดสอง วินาที top speed อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ว้าว ว้าวไปเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขออัปเกรดนะครับ ตัว dimension ของตัวรถนะฮะ ความกว้างของตัวรถนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ ถือว่าใหญ่นะครับ แล้วก็ความยาวเนี่ยอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบมิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรนะฮะ ฐานล้อเนี่ยเห็นเป็นรถคูเป้แบบนี้นะครับ นั่งสบายแน่นอน ฐานล้อยาวนะครับ อยู่ที่ สองพันแปดร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรนะฮะ โอ้ ถือว่ายาว ยาวมากนะครับ ไม่ธรรมดา อ่ะ มาดูครับตัวออปชันนะครับ ไฟหน้าครับ สวยๆแบบนี้ฮะ ไฟหน้า digital light นะครับ ที่ส่องสว่างได้ไกลสักหกร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ แล้วก็เป็นไฟที่ชาญฉลาดเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ต่อไปครับก็เป็น AMG Body Styling นะฮะที่มาพร้อมเลยนะฮะกับตัวรถที่เรียกได้ว่าสวยงาม ต่อมาครับตัวล้อแม็กครับ ล้อแม็กเป็นลายแบบ AMG Multi Spoke นะครับลายซี่เยอะๆก็ดูหรูหรานะฮะขอบ สิบเก้า นิ้วนะฮะหล่อมาก โอเค ต่อไปครับก็จะเป็นพวกช่วงล่างคันนี้นะครับ จะมาพร้อมกับช่วงล่างที่เป็นแบบช่วงล่างสปอร์ตด้วยนะฮะแล้ว Sport Suspension ไม่ธรรมดา สวยงามครับดูด้านหลังนะก็หล่อไม่แพ้คันตระกูล ห้าสิบสาม นะฮะ สวยเหมือนกันนะครับ ไฟท้ายสวยงาม rear diffuser สวยนะครับ
นี่ค่ะไฟท้ายนะคะ
ตัวถ้อยเสีย ก็จะเป็นทรงที่เป็นสวยงามอ่าเรามาดูภายในกันต่อครับ
สามารถ
ดูภายในกันต่อดีกว่า
ของได้เลยสามารถ
อ่า โอ้ขอดูนิดนึง
คนเล่นกอล์ฟ
อ่าภายในนะครับ ก็จะเป็นแดชบอร์ดคอนโซลนะเหมือนของตัว C-Class นะฮะนะครับ เตตาด้วยนะครับ จอ MBUX ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งระบบปฏิบัติการ MBUX เนี่ยผมอัปเกรดนิดนึงได้ระบบปฏิบัติการ MBUX รุ่นล่าสุดนะครับ ก็คือเหมือนที่อยู่ในตัว E-Class นะครับเนี่ยหน้าจอครับมีขนาด สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วนะครับ แล้วก็จอนะครับคนขับอยู่ที่ สิบสองจุดสาม นิ้วนะฮะนี่คือภายในนะฮะก็เรียกว่าสวยงาม หล่อเหลาเท่เลยเครื่องเสียงครับ Burmester นะฮะรองรับ Dolby Atmos โอ้เรียกว่าจุใจ สุดๆเลย หลังคาก็เป็น Panoramic Roof ด้วยนะฮะ ราคาครับ คันนี้ราคาดีมากเลยนะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะฮะ อยู่ที่สามล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาท นะครับ ใครที่ตัดสินใจนะครับ จองภายในคืนนี้เลยเห็นบอกว่าจะได้ gift set สุดพิเศษด้วยนะฮะ ประมาณนี้ โอเค อ่ะมาดูอีกคันครับ คันนี้สีสวยเหลือเกิน คันนี้ก็ถือเป็นตัว ซี แอล อี ห้าสิบสามนั่นแหละฮะ สีสวยมากครับ เมื่อกี้เราเห็นคันสีแดงไปแล้วทางนู้นนะฮะ โอ้ทางนี้ก็มีนะครับคันสีน้ำเงิน โอ้โห โคตรสวยคุณดูสิ โอเค ผมลืมบอกราคาเลยนะครับ ตัว CLE ห้าสิบสาม นะครับ โฟร์ แมติก Plus นะครับ เปิดแล้วนะครับ ในราคาอยู่ที่ ห้าล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ โอ้โห ถือว่าราคาดีมาก รุ่นประกอบใน โอ้โห ดูดิ หล่อมาก
เชี่ยวเนาะ
หล่อมากๆ สีนี้ก็สวย
ในรูปของตัวห้า
โคตรหล่อ
นะคะ ก็จะมีสีขาวดำกรอบนะคะ
เนี่ย มีอีกสีนึงที่สวยนะ ผมว่าคือสีเทา โอ้โหเรียกว่าสวยครับ สวยมาก สวยมากๆ สวยมากๆ นี่ โอเค ขออัปเดตในเรื่องสมรรถนะนิดนึงนะครับ ของตัว CLE ห้าสิบสาม โฟร์ แมติก Plus นะฮะ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับ สี่จุดหก วินาที Top Speed นี่ปาเข้าไป สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ด้วยการ unlock ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องถูกล็อกที่ สองร้อยห้าสิบ อีกต่อไป ว้าว โคตรเจ๋งนะฮะกับราคาครับ เปิดตัวนะครับ อยู่ที่ ห้าล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ โอ้โห ถือว่าราคาดีมากๆ กับรถ High Performance AMG แบบนี้ ราคาแบบนี้เปิดตัวครั้งเดียวปังเลยนะฮะ เรียกว่าราคาดีทำถูกแล้วครับ ประกอบในประเทศไปเลย แล้วก็ทำราคาดีๆออกมาสู้เลย ผมว่าตลาดแตกแน่นอนนะครับโหดูด้วยรูปร่างนะครับ ก็ถือว่าโคตรเฟี้ยวอ่ะ โป่งใหญ่นะครับ หน้าหลังโป่งใหญ่มากครับ ใหญ่กว่ารุ่น CLE ปกตินะครับ ด้านหน้าประมาณ ห้าสิบ กว่ามิล ด้านหลังใหญ่ขึ้นมาอีกประมาณ เจ็ดสิบ กว่ามิลนะฮะ ก็เรียกว่าเห็นสะโพกใหญ่กันแบบอลังการอิ่มจุใจกันมากๆเลย อ่ะ ประมาณนี้ครับผม ก็ เรียกว่า ก็เป็น Quick Preview แล้วกันนะครับ แล้วก็เวลามีจำกัด แล้วก็ตอนนี้เขาต้องยึด stage แล้วนะครับสำหรับการจัดงานสำหรับ ช่วงของลูกค้านะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจนะครับ ก็บอกได้เลยครับ สั่งจองได้เลยนะครับ วันนี้ที่ทาง dealer ใกล้บ้านท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฟองได้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บอกได้เลยว่าสนุกแน่นอนครับสำหรับ Mercedes-Benz Driving Event ปีนี้นะครับที่จะไปจัดที่สนามช้าง ว่ากันว่าเจ้าตัวนี้แหละจะเอาไปให้ซัดกันนะฮะ เดี๋ยวจะเปิด drift mode ให้ดูนะครับ บอกได้เลยว่าต้องติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ